สวัสดีครับทุกคน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพเมื่อเก้าปีที่แล้วครับ ตอนนั้นเพื่อนของคุณบาสที่อยู่ต่างจังหวัดโทรมาบอกว่าจะมาสอบเข้าราชการ จึงต้องการให้คุณบาสหาห้องให้ครับ แต่มีข้อแม้ว่าขอห้องที่ราคาเบาๆ เพราะเพิ่งจบใหม่ๆยังไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ คุณบาสก็ตระเวนหาไปเรื่อยๆครับ จนมาเจอเข้ากับโรงแรมแห่งนี้ ราคามันถูกมากๆ ราคาห้องต่อคืนแค่สามร้อยบาทเท่านั้น คุณบาสจึงเดินไปหาพนักงานบอกว่าจะมาจองห้องครับ พนักงานก็บอกว่าไม่ต้องจองหรอกครับ มีคนอยู่แค่ไม่กี่ห้องเอง คุณบาสก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ย จะมาอีกทีนะ พอเพื่อนคุณบาสมาถึงกรุงเทพคุณบาสก็ขับรถไปรับเพื่อนที่ขนส่งมายังโรงแรมแห่งนี้ พอมาถึงพนักงานก็ถามว่าต้องการห้องชั้นไหน ด้วยความที่คุณบาสเห็นว่าโรงแรมนี้อยู่ตรงสามแยกครับ คุณบาสก็เลยบอกว่าเอาชั้นสี่แล้วกัน เพราะกลัวจะได้ยินเสียงรถ พอเลือกชั้นได้แล้วพนักงานก็ยื่นกุญแจมาให้ โดยที่ไม่ได้พาขึ้นไปส่ง พนักงานบอกแค่ว่าลูกค้าหาห้องเจออยู่แล้ว ทั้งคู่จึงขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ครับ เดินหาห้องตามป้ายเลขที่ตรงกับเลขบนกุญแจจนเจอห้อง ลักษณะของห้องประตูเป็นประตูสองบานครับ มีบานใหญ่หนึ่งบานบานเล็กหนึ่งบานอยู่ติดกัน พอเข้าไปในห้องก็มีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นครบ แต่หน้าต่างเปิดไม่ได้ เพื่อนก็บอกว่าได้อยู่ แต่สภาพมันน่ากลัวอยู่นะ เธอนอนเป็นเพื่อนฉันได้ไหม นะนะ คืนเดียวเอง คุณบาสก็ตอบไปว่าก็ได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เก็บข้าวของและติวข้อสอบกันเล็กน้อย พอสองทุ่มทั้งคู่ก็เริ่มหิวครับ เลยชวนไปหาอะไรกินกัน พอเดินออกมาจากห้องทั้งคู่รู้สึกได้ว่าทางเดินมันเงียบแปลกๆ เงียบมาก เหมือนว่าทางชั้นนี้ไม่มีคนอยู่เลย คุณบาสก็เดินไปกดลิฟต์ ยืนรอกันครู่หนึ่งลิฟต์มันก็ขึ้นมาครับ ทั้งคู่ก็เดินเข้าลิฟต์ไป แต่พอลิฟต์ปิดเท่านั้นแหละ คุณบาสก็รู้สึกเย็นๆวาบไปทั้งตัว จึงพูดลอยๆว่าที่นี่ดีเนาะ มีแอร์ในลิฟต์ด้วย เพื่อนก็ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วก็สะกิดคุณบาส คุณบาสก็ถามว่าเป็นอะไร เพื่อนก็บอกว่าดูดีดูดี พร้อมกับชี้ไปที่ประตูลิฟต์ คุณบาสมองไปที่ประตูลิฟต์ซึ่งทำจากอลูมิเนียมก็เห็นเงาสะท้อนเป็นเงาดำๆเข้มๆยืนอยู่ข้างหลัง แล้วจู่ๆเพื่อนก็ร้องกรี๊ดลงไปนอนอยู่กับพื้น คุณบาสก็ไม่กล้าหันกลับไปดูข้างหลัง แต่เพียงห่างตาก็พอมองเห็นว่าเงาเงานั้นมันเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้น จนเห็นเป็นร่างผู้หญิงใส่ชุดเหมือนชุดโรงพยาบาล แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ดูสิเลือดเต็มเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย คุณบาสก็ตอบไปว่าผมไม่ใช่หมอ ผมช่วยอะไรไม่ได้หรอก คุณบาสตอบไปด้วยอาการตกใจไม่ทันได้คิดอะไร ณตอนนั้นทั้งคู่รู้สึกว่าเวลาที่ลิฟต์เคลื่อนตัวลงจากชั้นสี่ลงมาชั้นหนึ่งเหมือนมันนานมาก ผู้หญิงคนนั้นยังคงร้องขอให้ช่วยอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในลิฟต์ คุณบาสกับเพื่อนก็กอดกันตัวกลมจนกระทั่งประตูลิฟต์เปิดออก ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปหาพนักงานของโรงแรมทันที พนักงานก็ถามว่าเป็นอะไร แต่คุณบาสก็ไม่ได้ตอบอะไรพนักงานไปครับ ได้แต่ยืนอึ้งตกใจกับสิ่งที่เจอเมื่อครู่ พอทั้งคู่ตั้งสติได้ก็พากันออกไปกินข้าวนั่งสงบสติอารมณ์กัน สักพักหนึ่งก็นั่งคุยกันว่าเราเจออะไรกันแน่วะ เพื่อนก็บอกว่าสงสัยเราเจอผีว่ะ คุณบาสก็บอกว่าเราย้ายกันไหม แต่เพื่อนก็บอกว่าฉันไม่มีเงินแล้วว่ะ เงินฉันมีจำกัดมาก เลยคุยกันว่างั้นลองไปคุยกับพนักงานโรงแรมว่าจะยังไงได้บ้าง พอเดินกลับมาที่โรงแรมคราวนี้พนักงานกลับยิ้มให้ คุณบาสจึงเอ่ยปากบอกว่าเราเจอผีนะแบบนี้แบบนี้ให้พนักงานฟัง พนักงานก็บอกว่าเจอกันบ่อยครับ คงจะผีจริงๆนั่นแหละ แล้วตั้งแต่มาเนี่ยไหว้ศาลหรือยัง ถ้าไม่ไหว้ศาลก็โดนกันทุกคนนั่นแหละครับ ทั้งคู่ก็งง พักโรงแรมต้องไหว้เจ้าที่ด้วยหรอ อีกอย่างตอนที่ขับรถเข้ามาก็ไม่เห็นว่าจะมีศาลเลย คุณบาสก็เลยถามไปว่าแล้วศาลอยู่ตรงไหนล่ะ เราจะได้ไหว้ เพราะคืนนี้เราจะต้องอยู่กันทั้งคืน พนักงานก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน ไปเซเว่นไปซื้อธูปมา เอากำใหญ่ๆเลยนะ คุณบาสกับเพื่อนก็เลยไปซื้อตามที่พนักงานบอก พอกลับมาคุณบาสก็ถามว่าแล้วศาลอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย พนักงานก็บอกว่าป่ะ เดี๋ยวพาไป ทางขึ้นไปศาลจะอยู่ชั้นสามซึ่งเป็นทางเชื่อมที่ไปอย่างด้านหน้าของโรงแรม แล้วก็ต้องขึ้นไปบนดาดฟ้าต่อ ซึ่งระหว่างทางที่พนักงานเปิดให้เข้าไปเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ทางโรงแรมไม่ได้เปิดให้บริการครับ ด้วยความสงสัยคุณบาสก็ใช้ไฟฉายส่องๆดูว่าทำไมเขาถึงปิด เมื่อคุณบาสมองดูรอบๆเนี่ย ก็เห็นว่าทางขวามือเป็นประตูห้องแต่ละห้อง มีเตียงคนไข้ มีที่นอนพับสีเขียวๆ มีเสาน้ำเกลือ และมีเก้าอี้วีลแชร์สำหรับผู้ป่วย คุณบาสจึงถามพนักงานว่าเมื่อก่อนที่นี่มันเป็นอะไรกันแน่ พนักงานก็บอกว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็นโรงพยาบาล แล้วเขาก็มารีโนเวทเป็นโรงแรม พอเดินมาถึงตรงประตูดาดฟ้าพนักงานก็ไขกุญแจและเปิดประตูให้คุณบาสเดินออกไป คุณบาสก็บอกว่าน้องขึ้นไปด้วยกันสิ แต่พนักงานก็บอกว่าไม่อ่ะ ถ้าพี่จะขออะไรก็ขอไปเถอะ ขอได้อยู่แล้ว แต่ถ้าได้เลขอะไรมาบอกผมด้วยนะ คุณบาสก็ถามพนักงานไปว่าแล้วน้องไม่ขึ้นไปขอด้วยกันหรอ พนักงานก็บอกว่าไม่ดีกว่า ผมเจอมาเยอะแล้ว คุณบาสจึงถามพนักงานต่อว่าแล้วต้องจุดธูปเท่าไหร่ พนักงานก็บอกว่าหมดกรรมนั่นแหละ แล้วจะขออะไรก็ขอไปเลย ณ ตอนนั้นบรรยากาศบนดาดฟ้ามันเย็นมาก แถมยังมืดอีกด้วย มืดแบบมืดสนิทจนมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยครับ คุณบาสนำเพื่อนเดินออกไปนิดเดียวก็เจอศาลตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเลย ทั้งคู่ก็เลยจุดธูปไหว้ขอขมา พอเสร็จก็กลับลงมาเข้าห้องตัวเอง สรุปคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย หลังจากนั้นหนึ่งเดือนเพื่อนคุณบาสก็โทรมาบอกว่าอยากชวนไปโรงแรมนี้อีก คุณบาสก็ถามว่าจะไปทำไมน่ากลัวจะตาย เพื่อนก็บอกว่าฉันสอบติดราชการว่ะ วันนั้นฉันขอให้สอบผ่าน คือมันมีคนสมัครสอบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเลยครับ แต่รับแค่ไม่กี่คน ซึ่งเพื่อนคุณบาสนั้นก็สอบติด ทั้งคู่จึงย้อนกลับไปที่โรงแรมแห่งนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไปตอนกลางวัน พอไปถึงก็เจอพนักงานคนเดิมครับ เพื่อนคุณบาสจึงบอกพนักงานว่าจำพี่ได้ไหม พอดีพี่สอบติดราชการว่าจะมาแก้บนสักหน่อย พนักงานก็บอกว่าโหพี่ ได้อย่างเงี้ย มันต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชาแล้วแหละ เพื่อนคุณบาสจึงให้น้องพนักงานไปร้อยหนึ่ง แล้วพนักงานก็เดินนำขึ้นไป แต่คราวนี้ทั้งคู่ถึงกับตะลึงอึ้งตาค้างไปเลยครับ เมื่อได้เห็นชัดๆเลยว่าทางเชื่อมที่เดินผ่านในคืนนั้นเนี่ย ในแต่ละห้องมันยังมีเครื่องมือแพทย์อยู่ครบทุกอย่างเลย และเมื่อเปิดประตูชั้นออกไปบนดาดฟ้าของโรงแรมปรากฏว่าบนดาดฟ้านั้นไม่ได้มีแค่ศาลเดียวครับ แต่มันมีทั้งหมด สิบเอ็ด ศาลตั้งอยู่บนดาดฟ้า ซึ่งเรื่องราวมันก็จบลงเพียงเท่านี้ โรงแรมนี้ผมว่าหลายคนน่าจะนึกออกแล้วล่ะ ว่ามันคือโรงแรมอะไร ที่นี่เคยมีคดีโด่งดังมารอบหนึ่งแล้ว นั่นก็คือคดีสาวโดนแทงดับคาห้อง เลขที่ห้องชั้นสี่ก็โรงแรมนี้แหละครับ ซึ่งโรงแรมนี้มันอยู่แถวสะพานควายนะครับ แล้วจำได้ไหมครับ ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่ยิงตัวตายก็ที่ลานจอดรถของโรงแรมนี้แหละครับ ที่นี่ประวัติเพียบ ยิ่งถ้าเป็นชั้นสามนะ เขาบอกว่าเจอประจำ หนักกว่าชั้นสี่อีก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ